อันนี้ดอกไม้สด350อ๋อ
สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาทำคลิปพิเศษ เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์เดย์นะคะ ซึ่งเดือนนี้อย่างที่ทราบกันดีนะคะ เป็นเดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนที่อบอวลไปด้วยความสุข และก็การแสดงความรัก ความห่วงใย ถึงคนที่เราปรารถนาดี และอยากให้เขามีความสุขนะคะ วันนี้เรามาเช็คราคาช่อดอกไม้ ช่อดอกกุหลาบที่มอบให้แก่กันในวันวาเลนไทน์ค่ะ ตามเข้าไปชมในคลิปเลยค่ะว่าช่อดอกไม้เหล่านี้ราคาเท่าไหร่นะคะ แอดมินลืมบอกพิกัดร้านไปค่ะ ที่เรามาเช็คนี้เป็นตลาดท่าม่วงอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นแขวนอยู่เบื้องหน้านี้นะคะ เป็นช่อดอกไม้เป็นช่อดอกกุหลาบค่ะ ราคาช่อละ 300 บาทค่ะ ในหนึ่งช่อก็จะประกอบไปด้วยดอกไม้ประดิษฐ์ที่ประดิษฐ์จากพลาสติกก็จะเป็นดอกกุหลาบสีขาว หรือว่าดอกกุหลาบสีแดง2ดอก แล้วก็จะมีดอกไม้ชนิดอื่น ซึ่งเป็นดอกไม้ประดิษฐ์เหมือนกันนะคะ แซมอยู่ด้านข้างนะคะ ก็ตกช่อละ 300 บาทค่ะสำหรับแอดมินแล้ว แอดมินคิดว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้ราคาข้าวของอะไรก็แพงมากขึ้นนะคะ ก็เริ่มเห็นมีเด็กนักเรียนแล้วก็มีหนุ่มๆสาวๆ มาเริ่มทยอยซื้อช่อดอกไม้สำหรับมอบให้แก่กันในวันพรุ่งนี้นะคะหลังจากที่สถานการณ์โควิดผ่านมา 2 ปีนะคะ ปีนี้วันวาเลนไทน์เดย์ก็รู้สึกว่ามีแม่ค้ามาขายดอกไม้กันหลายร้านเลยค่ะ สำหรับตลาดท่าม่วงแห่งนี้กุหลาบช่อนี้ใหญ่ที่สุดในร้านเลยค่ะ ช่อนี้ที่เห็นนะคะ ราคา 890 บาทค่ะ ช่อเล็กนี้เท่าไหร่คะ
แล้วช่อใหญ่นี้เท่าไหร่คะ
ถัดมาที่วางอยู่ด้านหน้าร้านนี้นะคะ ก็ยังเป็นดอกไม้ประดิษฐ์อยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งดอกไม้ประดิษฐ์เนี่ย ข้อดีของเขาก็คือจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เมื่อผู้รับดอกไม้ไปแล้วนะคะ ก็สามารถเก็บเอาไว้ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สำหรับช่อนี้ ราคา 300 บาท เท่ากันทุกช่อเลยนะคะ
อันนี้
กรณีที่เป็นดอกกุหลาบพลาสติก ดอกเดียวเลยนะคะ ราคาดอกละ 50 บาทค่ะ
แบบดอกเดียวไหมคะ
นี่ครับ อันนั้น 200จัดช่อแบบนี้นะครับ
ดอกเท่าไหร่คะ
หรือว่าไม่ต้องจัด
เป็นดอกดอกนะ
ดอกเดียวหรือเดียวเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
50 บาท
อ๋อ
ช่อนี้ก็ราคา 300 บาทค่ะ สวยงามนะคะ อันนี้เป็นของปลอมนะคะ เป็นดอกไม้พลาสติกค่ะ สำหรับร้านขายดอกไม้สำหรับวันวาเลนไทน์นี้นะคะ ที่ร้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์หรือว่าดอกไม้พลาสติกนั่นเองค่ะ
อันนี้ดอกไม้สด350อ๋อ
ถัดมาอีกร้านหนึ่ง เราเดินเลยต่อมาต่อจากร้านที่ 1 มานี้อีก สักประมาณ 500 เมตรนะคะ เราก็จะมาเจอร้านดอกไม้ร้านที่ 2 ร้านนี้ค่ะ ร้านนี้แม่ค้าน่ารักนะคะ ยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ แต่ว่าขยันทำมาหากินมากๆเลยนะคะสำหรับน้องร้านนี้ ร้านนี้มีทั้งดอกไม้ประดิษฐ์ คือดอกไม้พลาสติก แล้วก็ดอกไม้สดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันค่ะ ว่าราคาช่อละเท่าไหร่บ้างนะคะ
บาทค่ะ
อ๋ออันนี้ช่อละ50
แล้วอันเนี้ย เป็นดอกไม้แห้งนะ
อันนี้ดอกไม้จริงถูกไหมคะ
อ๋อ แต่ได้แห้ง
อันนี้ไม่ใช่50เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นดอกจีนนะคะ เดี๋ยวเอาตะไคร้ออกอะมันจะใหญ่
ที่เห็นนี้เป็นดอกไม้จริงนะคะ
อันนี้ดอกไม้จริงค่ะ เป็นดอกไม้จีนค่ะ อันนี้ชุดละ150 ค่ะ
อ๋อ โอ้อันนี้150
นี่ค่ะ
บาท
ใช่ค่ะ
อันนี้ทำเป็นกระเป๋าพลาสติกขึ้นมา แล้วก็ใส่ด้วยดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ สวยน่ารักนะคะ
เก็บได้นะคะ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้มีโอเอซิสไปให้ค่ะ เดี๋ยวถ้ากลับบ้านไปห่อกระดาษหรือใส่ถุงไม่ให้ใบมันไหม้ค่ะ เข้าตู้เย็นได้เลย เพราะว่าโอเอซิสแช่น้ำมาให้แล้ว อยู่ได้อีกวันสองวันอยู่ได้เลยค่ะ
อย่างกุหลาบเซตนี้นะคะ ราคา 150 บาทค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ ด้านในเป็นดอกไม้ประดิษฐ์เป็นดอกกุหลาบนะคะ
150 บาท
ก็จะมีสีชมพู มีสีแดง แล้วก็มีเป็นคล้ายๆเหมือนพลาสติกกลมๆครอบอยู่นะคะ ที่เห็นเป็นสีชมพูตรงนี้นะคะ เป็นกระดาษค่ะ กระดาษตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
ดอกสดอะคุ้มกว่าเพราะว่าดอกสดแห้งอะขายแล้ว
ร้านนี้เน้นขายเป็นกุหลาบสดค่ะ เป็นดอกโตๆเลยนะคะ มีทั้งดอกสีแดงและดอกสีชมพูค่ะ
และอันนี้ดอกเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นดอกเดี่ยว อันนี้60 สีชมพู 80ค่ะ
อันนี้หก
แต่ถ้าเป็นเซตก็ ราคาตามเซตเลย
สีแดง60
ใช่ค่ะ
อันนี้80
80ค่ะ
ดอกกุหลาบสีแดงดอกโตๆแบบนี้ดอกละ60 บาทค่ะ ส่วนดอกสีชมพูข้างๆนี้ดอกละ80ค่ะ วาเลนไทน์ปีนี้จะเลือกซื้อเป็นดอกหรือว่าเลือกซื้อเป็นเซตหรือว่าเป็นช่อนะคะ ก็เลือกกันเอานะคะสำหรับวันวาเลนไทน์นี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข มีความรักที่ดีในวันวาเลนไทน์นี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักกับพ่อแม่ ความรักระหว่างคู่รักหรือว่าเป็นความรักระหว่างเพื่อนฝูงนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ แฮปปี้วันวาเลนไทน์ค่ะ